ซึ่งต้องบอกว่าเราเห็นจุดที่ซึ่งต้องบอกว่าเราเห็นจุดที่มันเป็นปัญหาตอนที่เราสำรวจหน้างานนั่นก็คือเดิมทีโครงการเขาจะลงหกเหลี่ยมตรงแทงน้ำให้โดยส่วนมากแล้วนะแต่ถ้าคุณเนี่ยมีหกเหลี่ยมตรงนี้อยู่แล้วใช่ว่าตรงนี้จะไม่ต้องลงเสาเข็มไมโครไพล์ สวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่างวันนี้อยู่ที่หมู่บ้านพีโน่พระรามเก้ากรุงเทพกรีฑาสองหลังนี้เลย วันนี้นะครับไม่ได้ใส่แว่นตามานะครับจริงๆแล้วเนี่ยที่ผมใส่แว่นตาเนี่ยเพราะว่าผมเนี่ยตามันแพ้แสงผมต้องหลีตาเวลาแบบแสงจ้าๆนะครับแล้วจะทำให้แบบว่า ตาเนี่ยมันจะ ตี่ๆอะไรประมาณนี้คุณผู้ชมวันนี้ก็ต้องขออภัยแล้วกันนะใครที่สงสัยมานานแล้วว่าทำไมผมชอบใส่แว่นตาก็เพราะอันนี้คือเหตุผลเลยคุณผู้ชมไม่ต้องมองตาผมแล้วกันวันนี้มองที่งานอย่างเดียวนะวันนี้จะพามาดูงานนะครับเราต่อเติมหลังบ้านจะเป็นห้องครัวแล้วก็บวกกับโซนซักล้างซึ่งหลังนี้จะลงด้วยเสาเข็มไมโครไพล์ ไอสิบแปด หกต้นด้วยกันนะครับซึ่งโครงการแถวนี้ผมบอกก่อนว่าพื้นเนี่ยทรุดก็พอประมาณนะดังนั้นเนี่ยเราจึงแนะนำคุณลูกค้าว่าถ้าคุณลูกค้ามีงบประมาณมากหน่อยนะครับก็อยากจะให้ใช้เสาเข็มไมโครไพล์ไปเลยนะแต่ถ้าใครบอกว่ามีงบประมาณน้อยเราก็ต้องบอกว่าถ้าใช้หกเหลี่ยมแล้วเนี่ยนะครับมันจะมีการทรุดตัวทรุดยังไงอย่างไรรับได้มากน้อยแค่ไหนนะครับจากนั้นเนี่ยค่อยตกลงเซ็นสัญญากับเราซึ่งหลายๆคลิปเนี่ยผมก็ถ่ายไปเนาะถ้าใครอยากจะรู้ว่าถ้าจะต่อเติมบ้านแล้วลงเสาเข็มหกเหลี่ยมเนี่ยทรุดยังไงมีปัญหาตรงไหนจุดไหนเรายอมรับได้ไหมศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจว่าจ้างผู้รับเหมาไม่ว่าจะจ้างเราหรือจ้างช่างอื่นเนี่ยผมบอกให้เลยว่า ต่อให้คุณลงอ่าหกเหลี่ยมนะกี่ต้นกี่อะไรก็แล้วแต่มันมีโอกาสทรุดตัวอย่างแน่นอนเพราะว่าในการทรุดตัวเนี่ยนะครับมันเปรียบเทียบกับตัวบ้านตัวบ้านเนี่ยทั้งแถบผมยกตัวอย่างนะทั้งแถบเลยนะครับเขาลงเสาเข็มเท่ากันหมดยกตัวอย่างเช่นถ้าเขานับโบเขาเนี่ยลงลึกได้ประมาณสัก สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด เมตรคือลงเท่ากันหมดแต่ถ้าคุณเนี่ยไปลงเสาเข็มแค่หกเมตรในงานต่อเติมเนี่ยการทรุดตัวมันไม่เท่ากันพอไม่เท่ากันเสร็จมันก็เกิดอาการแคลกตัวเคลื่อนตัวยกตัวอย่างอันนี้ตัวบ้านตัวบ้านสมมติว่าเท่าเท่ากับข้อศอกหนึ่งนะครับแต่ถ้าคุณต่อเติมเท่ากับนิ้วหนึ่งอย่างเงี้ยอันนี้คือเสาเข็มนะอันนี้คือเสาเข็มสมมติว่า สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด อันนี้คือเสาเข็มแค่หกเมตรก็จะอยู่เท่านี้อันนี้ก็จะทรุดตัวลงเร็วพอทรุดตัวลงเร็วเสร็จตรงนี้มันก็เกิดการแคลกแตกร้าวได้เป็นเรื่องปกติมากๆดังนั้นผมอธิบายแบบจริงใจแล้วก็ตรงไปตรงมาลองไปศึกษาหาข้อมูลก่อนก่อนตัดสินใจที่จะเลือกใช้เสาเข็มสั้นหรือเสาเข็มแรงคนขย่มหรือเสาเข็มหกเหลี่ยมแต่ถ้าคุณมีงบประมาณมากหน่อยผมอยากให้จบที่ไมโครไพล์จะดีกว่านะครับเดี๋ยวเราไปดูหน้างานกันครับว่าเป็นยังไงตามมาเลยครับ ในงานหลังนี้คุณผู้ชมที่ผมเนี่ยทำงานก็คือบริเวณหลังบ้านนะครับแต่ส่วนบริเวณหน้าบ้านเนี่ยคุณลูกค้าเนี่ยเขาทำการต่อเติมไว้อยู่แล้วนะดังนั้นเนี่ยในการที่เราจะเข้าทำงานเนี่ยเราก็ต้องเข้าผ่านหน้าบ้านนะครับซึ่งต้องบอกว่าเราเห็นจุดที่มันเป็นปัญหาตอนที่เราสำรวจหน้างานนั่นก็คือพื้นตรงนี้คุณผู้ชม พื้นตรงนี้เนี่ยเกิดการแตกนะครับจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้แตกจากเครื่องตอกเสาเข็มหรืออย่างอย่างใดหรอกนะครับแต่มันแตกเกิดจากการทรุดตัวของบริเวณพื้นและตรงนี้ที่มันแตกเนี่ยเพราะว่าจุดมุมของตัวบ้านเนี่ยเขามีการลงเสาเข็มเสาเข็มตรงนี้เนี่ยเขาจะมี footing นะครับผมยกตัวอย่างอย่างแผงตรงนี้นี่คือเสาปูน เสาปูนตรงนี้คุณผู้ชมจะเป็นลักษณะของอ่าการรับน้ำหนักของตัวบ้านตัวบ้านอันนี้สมมุติว่าเขาใช้ precast สร้างเนาะถ้าเป็น precast เนี่ยตรงนี้มันจะไม่มีเสาคอนกรีตเสริมเหล็กมันจะเป็นแผ่นสำเร็จแต่ด้านล่างเนี่ยในงานทำงานฐานล่างเนี่ยจะคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันก็คือด้านล่างตรงนี้จะมี footing นะครับแล้วก็จะมีเสาเข็มดังนั้นเนี่ย footing เนี่ยมันจะเลยออกจากผนังออกมานะครับส่วนมากก็ประมาณสักเอ่อ เส้นรอบวงก็หกสิบคูณหกสิบได้นะครับก็คือด้านละสามสิบเซนตรงนี้พอมันมีเสาเข็มเสร็จเนี่ยพื้นตรงนี้มันจึงไม่ทรุดเนี่ยคุณเห็นเสาไหมไม่ทรุด แต่พอเลยออกจากเสาไปเนี่ยมันทรุดแล้วมันก็แตก นะครับเนี่ยพอเลยออกจากรัศมีของ footing ไปเนี่ยมันก็แตกนะครับดังนั้นเนี่ยการทำแบบนี้คุณผู้ชม อนาคตระยะยาวเนี่ยมีปัญหาอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็คุณลูกค้าหลายๆท่านเนี่ยมักจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ผมก็เลยแนะนำคุณลูกค้าว่าถ้าจะต่อเติมหลังบ้านเนี่ยผมเห็นละพื้นบริเวณหน้าบ้านเนี่ยนะครับตรงนี้ส่วนมากแล้วจะ on ground นะครับแต่ถ้าถัดเข้าไปในตัวอาคารผมเคยเรียนให้ทราบเนาะถัดเข้าไปในตัวอาคารตรงนี้ส่วนมากตรงนี้จะมีเข็มแต่ถ้าเลยตัวอาคารบ้านออกมาตรงนี้มันจะไม่มีเข็มเช่นกันกับตรงนี้เลยตัวอาคารบ้านออกมาพอไม่มีเข็มเสร็จมันก็เกิดการแตก เมื่อเกิดเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้เราจึงอ่าอนุมานนะครับว่าหลังบ้านเนี่ยถ้าคุณลงเสาเข็มแบบใช้แรงคนขย่มหรือถ้าคุณไม่ลงเลยเนี่ยก็จะเป็นปัญหาแบบนี้จะทรุดจะแตกดังนั้นทางที่ดีที่สุดก็คือคุณลูกค้าครับถ้าเป็นหน้างานแบบนี้แนะนำให้ลงไมโครไพล์เลย จบกว่าเพิ่มเงินอีกนิดนึงนะครับแล้วก็ไม่ต้องมานั่งแก้ปัญหาระยะยาวแต่ในกรณีถ้าคุณบอกว่าไม่ลงยอมรับได้นะครับใช้เสาเข็มหกเหลี่ยมได้ถ้ามันแตกแบบนี้แก้ไขปัญหาเองได้สมมุตินะซึ่งผมมีวิธีการแก้ปัญหาในการที่จะแยกตัวรอยร้าวอะไรพวกนี้มีคลิปอธิบายไว้อยู่นะครับถ้ายังไงเดี๋ยวผมฝากลิงก์ไว้ด้านล่างดังนั้นเนี่ยเมื่อคุณเลือกแล้วนะครับในสัญญาของเราก็จะระบุชัดเจนเลยว่าถ้าคุณลูกค้าไม่ได้ลงเสาเข็มไมโครไพล์นะครับรอยแตกนะครับรอยทรุดตัวตรงนี้เราจะไม่รับประกันให้แต่ถ้าเป็นในส่วนของน้ำรั่วนู่นนี่นั่นเนี่ยเราดูแลให้นะครับตรงนี้ผมชัดเจนและตรงไปตรงมาแล้วก็ระบุในสัญญาด้วยนะครับก่อนเซ็นสัญญาก็รบกวนอ่านสัญญานิดนึงนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยบางหลังผมบอกตรงๆนะ ลูกค้าลงหกเหลี่ยมอ่านสัญญาเรียบร้อยแล้วทุกอย่างโอเคหมดแล้วแต่พอเกิดปัญหาจริงๆนะครับบ้านเขาเนี่ยมีรอยร้าวนู่นนี่นั่นเนี่ยนะครับถ้ามันอยู่ในประกันของเราเนี่ยซึ่งในเงื่อนไขประกันมันก็ไม่ได้รับประกันเนาะแต่เราอ่ะก็ยินดีนะครับที่จะเข้าไปช่วยเหลือและดูแลคุณลูกค้านะครับเพราะว่า เราทำงานมาเนี่ยปัจจุบันเนี่ยนะครับที่เราจดทะเบียนบริษัทเนี่ยเข้าสู่ปีที่สี่แล้ว แล้วก่อนที่ผมจะจดทะเบียนบริษัทก่อนหน้านั้นเนี่ยผมก็รับงานมาหลายปีนะครับดังนั้นตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เรายืนระยะมาได้นะครับเราผ่านวิกฤตต่างๆมาได้มากมายนะปัจจุบันเนี่ยนะครับเราพยายาม take care ดูแลลูกค้าให้ดีที่สุดนะครับถ้าชื่อเสียงเราเสียเนี่ยนะป่านนี้จนถึงปัจจุบันเนี้ยเราคงไม่ยืนหยัดอยู่ถึงทุกวันนี้แล้วก็พนักงานเราก็ประกาศรับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกๆปีด้วยนะครับฝากคุณลูกค้าเพื่อความมั่นใจให้นิดนึงนะครับอ่ะทีนี้ต่อมาด้านหลังคุณผู้ชมด้านหลังตรงนี้เป็นในส่วนของโซนซักล้างนะครับซึ่งโซนซักล้างตรงนี้จะมีแท้งน้ำปั๊มน้ำอยู่ใน setup เดียวกันเลยอันนี้โครงการเขาน่าจะแถมมาให้นะครับส่วนระแนงโป่งเราก็ทำต่อเติมขึ้นมาหลังคาเราทำต่อเติมขึ้นมาพื้นตรงนี้นะครับจะเป็นพื้นที่อ่าอยู่ในเสาเข็มหกเหลี่ยมนะครับเดิมทีโครงการเขาจะลงหกเหลี่ยมตรงแทงน้ำให้โดยส่วนมากแล้วนะแต่ถ้าคุณเนี่ยมีหกเหลี่ยมตรงนี้อยู่แล้วใช่ว่าตรงนี้จะไม่ต้องลงเสาเข็มไมโครไพล์ดังนั้นเนี่ยเราจึงออกแบบดีไซน์ก็คือตั้งแต่ตรงนี้ซักล้างจนไปถึงตัวบ้านข้างในหมดเลยเนี่ยเราลงเสาเข็มไมโครไพล์ให้ใหม่ทั้งหมดนะครับซึ่งแท้งน้ำตรงนี้ก็วางอยู่บนไมโครไพล์ดังนั้นโอกาสในการทรุดตัวก็จะทรุดพร้อมๆกับห้องครัวนะครับบางท่านบอกว่าไมโครไพล์ไม่ทรุดตัวจริงๆแล้วทรุดแต่ทรุดเท่ากับตัวบ้านมันจึงไม่ค่อยเห็นรอยแตกร้าวมากเท่าไหร่เนาะอันนี้เข้ามาในตัวบ้านคุณผู้ชมตัวบ้านตรงนี้เป็นทาวน์โฮมหลังกลางซึ่งห้องครัวของคุณลูกค้าเนี่ยยาวไปถึงสุดนู่นเนี่ยจะมีความกว้างเท่ากับตัวบ้านนะครับตัวบ้านสมมุติว่าหน้ากว้างโครงการอยู่ที่ห้าเมตรหรือห้าเมตรห้าสิบห้องครัวของคุณก็จะเท่ากับที่หน้าบ้านนะครับซึ่งในส่วนของตรงนี้อยู่ที่ประมาณห้าเมตรนะซึ่งพื้นที่ว่างตรงนี้คุณผู้ชมเป็นพื้นที่ว่างขนาดใหญ่ สามารถวางตู้เย็นแบบสองบานเปิดแบบใหญ่ๆได้เลยนะครับแล้วด้านหลังตรงนี้เรามีปลั๊กไฟให้เสียบเรียบร้อยนะครับถัดออกมาเนี่ยจะเป็นเคาน์เตอร์ครัวเคาน์เตอร์ครัวตรงนี้จะยาวทั้งหมดสามเมตรจะประกอบด้วยซิงค์ล้างจานอยู่ที่ประมาณเมตรยี่สิบนะครับฟังก์ชันในการล้างจานนู่นนี่นั่นเนี่ยกว้างอยู่ที่เมตรยี่สิบลึกจากผนังออกมาหกสิบเซนสูงจากพื้นขึ้นมาบนเคาน์เตอร์แปดสิบห้าเซนนะครับเมตรยี่สิบนี่ก็จะมีที่พักจานที่ล้างจานที่คว่ำจานที่ตะแกรงนะครับถัดออกมานิดนึงตรงนี้ประมาณหกสิบเซนหกสิบเซนนี้เขาเรียกว่า pantry เอาไว้เตรียมอาหารนะครับแล้วก็เอาไว้สับหั่นนะครับหรือจะเอาหม้อหุงข้าวมาเสียบตรงนี้ก็ได้เอาไมโครเวฟมาวางก็ได้อีกหกสิบเซนและสุดท้ายอีกประมาณเมตรยี่สิบตรงนี้เป็นที่วางเตาแก๊สนะครับท่านเจ้าของบ้าน อยากได้เคาน์เตอร์แบบ drop drop เพื่อที่จะเอาเตาแก๊สแบบน็อกดาวน์มาวางบางท่านบอกว่าไม่ชอบเตาแก๊สแบบฝังเพราะว่ามันอาจจะไม่แข็งแรงเพราะมันเป็นกระจกอะไรพวกนี้แต่บอกเขาเลยว่ามันเป็นกระจก tempered glass นะครับเป็นกระจกนิรภัยแข็งแรงอย่างแน่นอนแต่ถ้าใครมีเตาอยู่แล้วโอ้ยเตาเนี้ยใช้มานานแล้วอยากเอาเตาที่บ้านมาใช้เพราะว่าถนัดมือปรับอุณหภูมิได้ตามใจชอบก็เป็น drop ก็ได้แต่ต้องแจ้งเราก่อนนะครับตรงนี้เป็น drop เรียบร้อยมี hood ดูดควันเปิด hood ดูดเปิดเลยดูดฟูบเสร็จไม่ได้เป่าออกไปที่หลังบ้านฝั่งนู้นแต่เราจะเป่าออกมาที่โซนซักล้างเพื่อที่จะไม่ให้เพื่อนบ้านร้องเรียนเรานะครับ นี่เลยลมจะออกทางนี้คุณผู้ชม เนี่ยนะเพื่อนบ้านก็จะไม่ร้องเรียนเราเนาะก็จะอยู่บริเวณตรงนี้เป่าออกมา กลิ่นก็จะอยู่บริเวณบ้านของเรานะครับอ่ะต่อมา ฟังก์ชันการใช้งานคุณทราบคร่าวๆแล้ว แต่ผมจะพูดเรื่องของงานฐานรากเน้นนิดนึงคลิปนี้นะฮะต้องบอกว่าไมโครไพล์ที่ผมบอกเป็น ไอ สิบแปด ถึงหกต้นนะประกอบด้วยกันก็คือห้องครัวเนี่ยประมาณสี่ต้น อาจจะลงเว้นจากผนังมา ห้าสิบ เซนต้นที่หนึ่งต้นที่สองแล้วก็ดึงไปยาวไม่เกินสี่เมตร ก็จะลงต้นที่สามต้นที่สี่นะครับแล้วก็ดึงไปอีกไม่เกินอีกสี่เมตร ก็จะเป็นต้นที่ห้าต้นที่หกบริเวณโซนซักล้างนะครับสมมุติว่าในห้องครัวเนี่ยยาวห้าเมตรใช่ไหมที่ผมบอกนะกว้างห้าเมตรโซนซักล้างเนี่ยอยู่ที่ประมาณสองเมตรนะครับเนี่ยดูได้เลยรอบๆเนี้ยสองเมตร นะครับบวกกันก็เป็นประมาณเจ็ดเมตรเจ็ดเมตรได้ทั้งหมดหกต้นนับยังไงต้นที่หนึ่ง หนึ่งเมตรอ่ะสมมุตินะหนึ่งต้นที่สอง สี่ต้นที่สามจะได้แปดนะครับจะอยู่ในเล้ง หกต้นก็คือได้ความยาวถึงแปดเมตรนะครับไม่งงเนาะหกต้นความยาวถึงแปดเมตรหกเมตรจะอยู่ในไม่เกินแปดเมตรก็ถือว่าทำได้แต่ถ้ามันตรงนี้มันยาวกันก็คือในห้องครัวห้าข้างนอกสี่เป็นเก้าใช้หกต้นไม่ได้ต้องเพิ่มเป็นแปดต้นนะครับอันนี้คือแบบเทคนิค พูดให้แบบคุณพ่อบ้านแม่บ้านฟังแบบง่ายๆนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดให้ช่างฟังเนี่ยช่างอาจจะบอกว่าเอ่อมีเทคนิคนู่นนี่นั่นอะไรอันนี้ก็ว่ากันไปตามหน้างานตามเนื้องานแต่สิ่งที่เราออกแบบให้ก็คือปัจจุบันเนี่ยเสาเข็มไมโครไพล์เนี่ยราคาไม่สูง แนะนำให้ทำงานฐานรากให้ดีให้แน่นให้แข็งแรงก่อนนะครับสมมุติว่าถ้าช่างบอกว่าหกต้นเนี่ยผมลงแค่สามต้นก็ได้ผมลงตรงกลางเลยหนึ่ง สอง สามเป็นแถวแล้วผมก็ทำ อ่าทำแคนทิลีฟหรือทำแขนคานเนี่ยมารับแบบนี้ผมไม่แนะนำทรุดมาหลายหลังแล้วนะครับเสาเข็มเนี่ยหายไปสามต้นตีไปต้นละหมื่นหายไป สามหมื่น ผมว่าจริงๆ สามหมื่น ไม่ใช่ประเด็นเลยนะเพิ่มให้มันจบให้มันแข็งแรงฐานรากต้องมาอันดับหนึ่งอันนี้ผมแนะนำนะครับและสุดท้ายนะครับคลิปนี้ที่อธิบายไปทั้งหมดนะอยากให้คุณลูกค้าเข้าใจนะครับเพราะปัจจุบันเนี่ยลูกค้าส่วนมากถ้าเป็นลูกค้าทาวน์โฮมเนี่ยงบประมาณเนี่ยจะไม่ค่อยได้สูงมากอันนี้ผมเข้าใจแต่สุดท้ายแล้วถ้าคุณเลือกที่จะทำผมแนะนำเลยนะครับว่าถ้าโครงการไม่ได้ลงเสาเข็มให้คุณแบบนี้อย่างโครงการพีโน่เนี่ยเขาไม่ลงเสาเข็มให้ผมแนะนำให้ใช้ใช้ไมโครไพล์ดีที่สุดนะครับแต่ถ้าใครอยากประหยัดใช้หกเหลี่ยมอย่างเงี้ยถ้าเป็นบ้านหัวมุมเนี่ยหกเหลี่ยมเข้าได้ประมาณสักสี่เมตรถึงหกเมตรนะครับเราก็จะเอาความยาวมากที่สุดเข้าให้แต่ถ้าเป็นหลังกลางหลังกลางเต็มที่ได้แค่สามเมตรเมื่อเอาสามเมตรเข้ามาแล้วโอกาสการทรุดตัวเนี่ยสูงนะดังนั้นเนี่ยไม่อยากให้ลงแค่สามเมตรอยากให้ใช้ไมโครไพล์ลองพิจารณาดูถ้าใครคิดว่าราคาสูงไปก็มาขอส่วนลดได้อะไรได้นะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันหวังว่าคุณผู้ชมจะได้รับความรู้ไปไม่มากก็น้อยใครอยากเป็นลูกค้าเราก็แอดไลน์ที่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับหรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ แปด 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 นะครับ และอีกนิดนึงคุณผู้ชมนะ เมื่อสักครู่เนี่ยบอกช่องทางการติดต่อไว้หมดแล้วใช่ไหมแต่อีกนิดนึงเมื่อกี้ตากล้องบอกว่าพี่โบ๊ทพูดอันนี้ให้คุณลูกค้าฟังหน่อยนะครับลืมอีกนิดนึง ผมต้องบอกก่อนว่าสิ่งที่ผมกำลังจะพูดให้ฟังเนี่ยก็คือเรื่องของน้ำหนักนะครับเพราะว่าไหนๆเราพูดเรื่องเสาเข็มอะไรไปแล้ว พูดเรื่องของน้ำหนักนิดนึง ถ้าเป็นในแพ็กเกจของเราเนี่ยส่วนมากแล้วนะครับ ถ้าลงหกเหลี่ยมนะถ้าลงเสาเข็มหกเหลี่ยม เราจะลงอ่าเราจะปูกระเบื้องผนังเนี่ยเฉพาะระยะเคาน์เตอร์ให้ ก็คือเคาน์เตอร์ยาว สาม เมตร กว้าง สาม เมตร ก็ปูเคาน์เตอร์ชนผนังเพื่อที่จะเอาไว้เช็ดทำความสะอาดได้ง่ายเวลาประกอบอาหารนะครับ จะปูกระเบื้องเฉพาะบริเวณเคาน์เตอร์ให้ อันนี้คือสิ่งเราแนะนำนะ แต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าลงไมโครไพล์ถ้าลงไมโครไพล์เหมือนหลังเนี้ยนะครับ เราจะปูกระเบื้องผนังตรงเนี้ยนะครับ ก็คือตั้งแต่ตรงนี้เลยรอบเลย เราสามารถปูแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็คือปู สาม ด้านยกเว้นฝั่งตัวบ้านนะครับทางทางสั้น สอง เมตรซ้ายขวาแล้วก็ทางยาวปูให้เต็มหมด อย่างเงี้ยทำได้ ถ้าลงไมโครไพล์แต่ถ้าคุณจะลงหกเหลี่ยม ถ้าคุณจะปูเต็มแบบเนี้ยผมไม่แนะนำนะครับ อันนี้ฝากสุดท้ายจริงๆ เพราะว่าเราอะเป็นห่วง ไม่ว่าคุณจะต่อเติมกับเราหรือจะต่อเติมกับใครก็แล้วแต่ สิ่งที่คุณเสียเงินไปแล้ว ผมอยากให้เสียแล้วจบ แล้วก็อยู่กับคุณไปเป็นสิบสิบปี ไม่ใช่เสียแล้วเสียอีกเสียแล้วเสียอีกตรงเนี้ยผมไม่แนะนำนะครับจ่ายทีเดียวจบกว่าเนาะอ่ะฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน ผลงานเราการันตีมากกว่าพันหลัง ถ้ายังไงก็ลองติดตามกันดูย้อนไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับคุณผู้ชมพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทสอแสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ หนึ่ง ปีเต็ม ท่านสามารถแอดไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า หนึ่งร้อย คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า หนึ่งพัน วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ